จอมโจรโรคจิตนะครับที่บอกว่าโรคจิตเพราะอะไรรู้ไหมถอดแต่เสื้อผ้าเหลือแต่กางเกงในตัวเดียวครับเดินเข้าไปขโมยของในร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชื่อดังร้านบานาน่าย้ำว่าขโมยเฉพาะร้านบานาน่าเท่านั้นนะครับเพียงแต่ว่า
IT City Power Buy JIB เลยไม่เอาเลยเหรอฮะ
ไม่เอามุ่งแต่ร้านบานาน่าแค่เปลี่ยนสาขาไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง
อ๋อ
แล้วถามบอกว่าไอ้มือถือที่ขโมยมาเนี่ยเอาไปทำอะไรมันบอกว่าบางส่วนก็เอาไปขายแต่บางส่วนเนี่ยเอาไปแจกคนจนเพราะอะไรรู้ไหมลบปมด้อยเพราะว่าตอนที่มันเล็กๆเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยนะฮะ
ฮะ
มันไม่มีโทรศัพท์ใช้
แล้วที่สำคัญยังบอกสื่อบอกว่าอย่าเรียกผมนะว่าเป็นโจรกางเกงในโจรโรคจิตบอกว่าเดี๋ยวมีฉายาที่ขอให้สื่อเขียนให้ด้วยนะฮะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์คนร้ายครับเป็นผู้ชายและสวมกางเกงในตัวเดียวแบบนี้ไปขโมยโทรศัพท์มือถือภายในร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คือบาดาน่านะเราไม่ได้โปรโมทนะคุณผู้ชมฮะแต่คือมันมีนัยยะเพราะว่าคนร้ายรายนี้หรือโจรรายนี้ ไปแต่ร้านบาดาน่าอย่างคลิปที่เราเห็นเนี่ยคือที่สาขานครนายกครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกได้ทรัพย์สินไป128 รายการมูลค่าความเสียหาย 1,900,000 บาทครับ วิธีการก็คือคนร้ายเนี่ยจะเลือกขโมยมือถือบางยี่ห้อที่ไม่สามารถล็อกซิมได้ครับเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ3 กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุตำรวจพอลงพื้นที่แกะรอยก็พบว่าคนร้ายรายนี้มีพฤติกรรมแปลกๆคือ ไม่ใส่เสื้อผ้าฮะจะใส่แต่กางเกงในตัวเดียวแล้วก่อเหตุแบบนี้นี่แหละและที่สำคัญเขาจะตัดสายกล้องวงจรปิดครับถอดเซิร์ฟเวอร์ออกเพื่อเป็นการทำลายหลักฐานแต่แน่นอนฮะตำรวจไทยถ้าจะจับให้คนร้ายให้ได้ก็จับได้ฮะวันรุ่งขึ้นครับ4 กรกฎาคมตำรวจจับได้เลยครับนายเจอิสแมแอร์หรือคามาสอายุ 23 ปีครับเป็นชาวจังหวัดนราธิวาสไปจับได้ที่คอนโดย่านเสรีไทยครับตำรวจไปเจอโทรศัพท์มือถือ 31 เครื่องและของกลางส่วนใหญ่ก็คือโทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละครับ79 รายการนายคามาสยังบอกอีกว่าคุณตำรวจมันไม่ได้มีเท่านี้ผมยังซ่อนโทรศัพท์ที่ขโมยอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่โรงแรมย่านรามคำแหงตำรวจก็ตามไปที่โรงแรมย่านรามคำแหงต่อครับไปยึดโทรศัพท์มือถือได้อีก58 เครื่องและของกลางอื่นอีก70 รายการ รวมแล้ว2จุดนี้แค่เฉพาะโทรศัพท์มือถือก็89 เครื่องแล้วนะครับแต่คุณผู้ชมอย่างที่คุณปิ๊กบอกไปบอกว่าไปแต่ร้านบานาน่าร้านอื่นไม่ขโมยเลยเพราะที่ผ่านมาคามาสเคยก่อเหตุลักทรัพย์มาแล้ว9คดีใน9พื้นที่ครับถูกหมายจับ4คดีในพื้นที่กรุงเทพและภาคใต้และจะก่อเหตุเฉพาะร้านบานาน่าโดย 27 มกราคมปี 64 ครับขโมยโทรศัพท์ภายในร้านบานาน่าสาขาจังหวัดยะลา 9 มกราคมปีนี้ครับปี 65 ไปที่บานาน่าสาขาสายไหมกรุงเทพและล่าสุดที่ตำรวจจับได้คือ 3 กรกฎาคมที่ร้านบานาน่านครนายกจนสุดท้ายวันรุ่งขึ้นตำรวจจับกุมได้ครับ
วิธีการขโมยของไอ้เจ้าคามัสมันทำยังไงรู้ไหมก่อนที่มันจะเข้าไปขโมยของในร้านบานาน่าสาขาต่างๆเนี่ย
ครับ
มันก็จะ search ค้นหาใน Google Map ก่อนว่าร้านบานาน่าแถวๆเนี้ยมีสาขาอยู่ที่ไหนตรงไหนบ้างนะครับแล้วมันก็จะแฝงตัวเป็นคนทั่วๆไป เหมือนว่าจะไปหาซื้อมือถือก็ดี หรือว่าซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ดีนะครับดูลาดเลาก่อนที่จะไปขโมยเนี่ยประมาณ
ครับ
3-6 ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นก็มาอีกรอบหนึ่งครับลงมือก่อเหตุแล้ว ช่วงเวลาที่มันจะไปขโมยเนี่ยก็บอกว่าหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ แล้วตอนที่ลงมือก่อเหตุเนี่ยลงมือเข้าไปขโมยของเนี่ยจะถอดเสื้อผ้าออกหมดเหลือแค่กางเกงในตัวเดียวเท่านั้นเอง
ครับ
ถามว่าไปขโมยโทรศัพท์มือถือเยอะแยะเต็มไปหมดเอาไปทำอะไรคามัสบอกว่าผมก็ไปขายสิบางส่วนก็ไปแจกจ่ายคนเร่ร่อนนะครับ
ไปขายเนี่ยพอเข้าใจได้เพราะว่าขโมยเนี่ยเพื่อที่จะได้เงินแต่ไปแจกคนไร้บ้านเนี่ยอันนี้สงสัย
เดี๋ยวมีคำตอบว่าทำไมต้องไปแจกคนเร่ร่อนนะฮะแต่คำถามโตๆอย่างหนึ่งบอกว่าทำไมในคลิปเนี่ยเห็นไอ้เจ้าคามัสเนี่ยมันเข้าไปขโมยของในร้านบานาน่ามันต้องถอดเสื้อผ้าออกหมดเหลือแค่กางเกงในตัวเดียว ปรากฏว่า คามัสนะครับมันบอกแบบนี้บอกว่าที่มันเนี่ยนะครับถอดเสื้อผ้าเหลือกางเกงในตัวเดียวเนี่ยนะครับเพราะว่ามันทำให้รู้สึกมั่นใจเป็นตัวของตัวเองนะครับ
เป็นซูเปอร์แมน
แล้วที่สำคัญถามบอกว่าทำไมต้องไปขโมยร้านบานาน่ามันบอกว่าก็ร้านบานาน่าเนี่ยนะครับ
เหรอฮะ
แปลว่ากล้วย กล้วยเนี่ยมันชอบกล้วยชอบสีเหลืองนะก็เลยขโมยแต่ร้านนี้โอ้ยตอนแรกเรานึกว่าอะไรรู้ไหมนึกว่าเลือกร้านบานาน่าเพราะว่าเป็นร้านใหญ่ไงคือเอาจริงเนี่ยก็เป็นร้านของบริษัทคอมเซเว่นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เรานึกว่าเฮ้ยที่ขโมยเพราะว่านึกว่าในร้านเนี่ยมีของเยอะถ้าไปทำมาบอกว่าชอบกล้วยชอบสีเหลือง
ครับ
<laughs> ก็เลยขโมยแต่ร้านนี้นะครับส่วนสาเหตุที่จะขโมยแต่โทรศัพท์มือถือเพราะว่าตอนเล็กๆเนี่ยฝังใจ เพื่อนมีโทรศัพท์มือถือใช้กันแต่ตัวมันเนี่ยไม่มี ก็เลยอยากจะล้างปมวัยเด็กนะครับที่มันเหมือนเป็นปมด้อยอ่ะ พอขโมยมาเอาไปทำอะไรเมื่อกี้บอกไปแล้วบางส่วนเอาไปขายนะครับแต่อีกบางส่วนก็ไปแจกคนเร่ร่อนที่สนามหลวงบ้างหัวลำโพงบ้างบางทีก็ไปแจกคนในบ้านเกิดที่นราธิวาสเลยนะฮะ แจกทั้งเงินแจกทั้งโทรศัพท์เพราะว่าในอดีตเนี่ยตัวมันบอกว่าเป็นคนเร่ร่อนคนไร้บ้านมาก่อนนะครับแล้วอย่างที่เป็นคำถามเนี่ยเมื่อกี้นี้ก็เกริ่นๆไว้นิดนึงแล้วบอกว่าทำไมต้องถอดเสื้อผ้าหมดเหลือแค่กางเกงในตัวเดียวมันบอกว่าการที่ผมทำแบบนี้มันทำให้ผมมั่นใจนะเวลาเดินเข้าไปขโมยในร้านน่ะนะ
เป็นซูเปอร์แมนเหรอฮะซูเปอร์แมนก็จะ
เป็นตัวของตัวเอง แล้วเขาก็ไม่พอใจนักข่าวนะที่ไปตั้งฉายาให้เขาว่าเป็นโจรกางเกงในโรคจิตเนี่ยเขาบอกไม่ใช่ตัวเขาไม่ได้โรคจิตเขาเนี่ยคือจอมโจรโรบินฮูดฮะ
ขอให้เรียกเขาว่าจอมโจรโรบินฮูดนะฮะ
คือไอ้โรบินฮูดเนี่ยคุณต่วยคือเราเคยดูหนังดูอะไรใช่ไหมมันก็คือเหมือนตัวละครหนึ่งที่ไปขโมยของคนรวยแล้วก็ไปให้กับคนจนนะมันก็บอกว่าตัวมันเนี่ยเป็นอย่างนั้นเลยก็คือไปขโมยของของบริษัทที่เขามีอันจะกินน่ะเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์อะไรแบบนี้แล้วไปแจกจ่ายคนเร่ร่อนคนไร้บ้านไปฟังเสียงมันนิดนึงครับ
ชอบสีเหลืองชอบกล้วยครับ แล้วมันก็มีโทรศัพท์
มันตั้งชื่อร้านยั่วยวนเหรอ
ชอบกินกล้วยเหรอ ครับ
ที่เราโทรศัพท์เยอะๆเนี่ย เราไปทำอะไร
ผมเอา อยากได้ตังค์ไปเที่ยวครับแล้วก็ผมก็จะแจกเขา ผมจะเอาเงินแจกเขาแล้วก็จะลาดวง
อืมไปแจกทำไมทำมายากขนาดนี้
เขาขอบคุณได้บุญครับผมชอบ
มันได้บุญแบบแปลกๆนะ
ตำรวจบอกมันได้บุญแบบแปลกๆนะแล้วที่สำคัญครับคุณผู้ชมเมื่อกี้คุณปิ๊กบอกไปแล้วบอกว่าอย่าเรียกผมว่าโจรกางเกงในโรคจิตให้เรียกผมว่าจอมโจรโรบินฮูดเพราะที่เอาโทรศัพท์มือถือไปเนี่ยนอกจากโทรศัพท์ที่เอาไปแล้วจากร้านบานาน่าเนี่ยนะเอากล้องวงจรปิดไปด้วยโดยอ้างว่าที่ต้องขโมยกล้องวงจรปิดเพราะว่าเมื่อตอนปี64ครับตอนที่ก่อเหตุดูข่าวนี่แหละสื่อนำเสนอข่าวบอกเป็นโจรกางเกงในโรคจิตผมไม่ชอบ ดังนั้นเมื่อก่อเหตุขโมยครั้งใดก็จะนำกล้องวงจรปิดของทางร้านไปด้วยทุกครั้งนะฮะ
คือ
นี่คือสาเหตุเป็นแบบนี้
เมื่อกี้เนี้ยเราพูดถึงไอ้เรื่องของโจรโรคจิตแล้วนะฮะว่าเอ๊ะทำไมมันต้องใส่กางเกงในตัวเดียวและที่สำคัญทำไมต้องขโมยโทรศัพท์มือถือแล้วไปแจกจ่ายให้กับคนจนคนไร้บ้านนะฮะ คือเราก็ไปถามผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชนะฮะว่าตกลงแล้วแบบนี้เป็นโรคจิตอะไรหรือเปล่านะครับเนี่ยครับคุณกนกพลธรผู้สื่อข่าวช่อง8นะครับพูดคุยกับนายแพทย์สรุตพันธ์จักรพันธ์ณอยุธยาผู้อำนวยการสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยาครับบอกว่าเบื้องต้นไอ้พฤติกรรมของไอ้โรคจิตคนนี้นะไม่ได้ป่วยทางจิตหรือว่าทางประสาทคือบอกแบบนี้เลยบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีความเชื่อส่วนตัวแบบแปลกๆเพราะว่าบางคนอาจจะมีความเชื่อว่าใส่กางเกงในตัวเดียวและจะโชคดีทำให้สำเร็จขโมยของได้ครบทั้งหมดอย่างที่ตั้งใจไว้ไม่มีอุปสรรคใดๆขันกว้าง เช่นเดียวกับคนที่เชื่อแบบว่าเหมือนห้อยพระนะฮะองค์นี้แล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัยรถจะไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้นะครับคุณหมอแบบนั้นบอกว่าแบบนี้ไม่ได้เรียกโรคจิตหรอกนะเพราะว่ายังให้ปากคำสื่อสารกับตำรวจได้รู้เรื่อง ส่วนการที่เอาทรัพย์สินที่ขโมยมาโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือแล้วไปแจกจ่ายให้กับคนเร่ร่อนหรือว่าคนอื่นๆที่ เป็นคนจนอะไรแบบนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่า มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่อ้างบอกว่าจะลบปมด้อยของตัวเองเอาจริงๆเนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นการลบล้างความผิดที่กระทำผิดมากกว่าไม่ใช่การลบล้างปมด้อยนะครับก็เลยอยากแนะนำเด็กๆหรือเยาวชนบอกว่าอย่าไปทำตามเด็ดขาดนะเพราะว่าแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะฮะไปขโมยของคนอื่นมันผิดกฎหมายด้วย ถึงแม้ว่าคุณมีปมในใจว่าตอนเล็กๆเนี่ยคุณไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้มันก็ควรจะไปหาวิธีการอื่นหรือเปล่าคือคุณก็ควรจะหาเงินหาทองการทำอาชีพสุจริตแล้วก็เก็บเงินนะครับไปซื้อของที่เราอยากได้สิไม่ใช่จู่ๆแล้วเนี่ยพอโตขึ้นมาบอกว่าตอนเล็กๆไม่มีปัญญาที่จะใช้มือถือคุณไปขโมยแล้วก็บอกว่าเอาไปแจกจ่ายคนอื่นอ่ะไปฟังเสียงคุณหมอหน่อยครับ
คือเขามีใจอยากช่วยคนอื่นนี่ดีนะฮะเพียงแต่ว่าวิธีการอาจจะไม่ถูกต้องแค่นั้นเองมุดเขาเก็บตังค์รวบรวมแล้วไปซื้อของแจกอะไรเงี้ยมาไปซื้อแจกกันเลยหรือว่าไปทำอะไรนะรับบริจาคเพื่อจะไปให้คนที่ไม่มีอย่างเงี้ยให้คนที่ขาดแคลนแล้วก็ได้ว่านี่คือสิ่งที่ดีนะแต่ว่าวิธีการคือไปขโมยมาแล้วไปให้เนี่ยผมว่ามันคงเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องผมอยากจะให้พวกเราเอาอันนี้เป็นอุทาหรณ์ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้จริงเนี่ย ก็ต้องบอกน้องๆหรือว่าพวกทุกคนนะฮะไม่ว่ามันจะเป็นเด็กเร่ร่อนหรืออะไรก็ตามถ้าอยากได้อะไรเนี่ยนะครับท่านก็ต้องพยายามด้วยตัวเองนะครับก็เก็บตังค์ไปทำงานไปวันนี้มันไม่ได้ก็วันหน้าก็ได้ฝากทางผู้ปกครองแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับท่าน ถ้ายังไงก็บอกว่าการที่เรามีความรู้สึกอย่างที่เขาพูดเขารู้สึกเก็บกดหรืออะไรที่ไม่ได้แล้วก็อยากจะมาได้อะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นก็ ต้องเข้าใจเขาอันนี้เราต้องเข้าใจเขาว่าเป็นความรู้สึกเขาเพียงแต่ว่า กระบวนการคือมันวิธีการมันไม่ถูกต้องนี่ต้องบอกผู้ปกครองกับเด็กว่าคือถ้าเกิดเรามีความรู้สึกเงี้ย นะครับผู้ปกครองกับเด็กก็คงต้องคุยกัน
แต่อย่างไรก็ตามตัวนายคาร์ลอสผู้กระทำความผิดก็ต้องรับโทษทางกฎหมายนะครับผมแม้ว่าจะอ้างอะไรก็ตามทีนะฮะจะเป็นจอมโจรโรบินฮูดอะไรก็ตามทีก็ต้องรับโทษนะครับผม
เขาชื่อคามัสฮะคุณไปเปลี่ยนชื่อเขาอีกเดี๋ยวโดนเขาว่าหรอกเห็นไหมตอนแรกเราไปบอกเขาเป็นจอมโจรกางเกงในโรคจิตเดี๋ยวเขายังไม่พอใจเลย
คามัส คามัสนะฮะโอเคครับผม
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม